สวัสดีครับ ทักทายแฟนๆ รายการด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมอิฐปารินทร์และรายการข่าวศิลปวัฒนธรรมและบันเทิง เอ็น บี ที เรายังคงมีข่าวสารความเคลื่อนไหวในแวดวงบันเทิงทั้งของไทยและต่างประเทศมาให้ได้ชม ได้อัปเดตกันเพียบเช่นเคยนะครับ ส่วนตอนนี้เนี่ยเราไปติดตามความเคลื่อนไหวไปอัปเดตอาการของคนในวงการบันเทิงที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า กันก่อนเลย อย่างพิธีกรผู้จัดคนเก่งพี่ณวัฒน์อิสระไกรศีลครับ ขณะนี้ได้มีการให้ออกซิเจนความดันสูงตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งเข้าสู่วันที่ เก้า แล้วนะครับ และห้ามขยับลงจากเตียงเนื่องจากเชื้อที่ได้รับเป็นเชื้อโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่เดลต้าหรือสายพันธุ์อินเดีย ซึ่งมีความรุนแรงมากๆ และการรักษาเนี่ยยังคงใช้ยาต้านตัวใหม่ ฉีดทุกๆ สอง ชั่วโมงในทุกๆวันในกรณีผู้ป่วยหนัก ไอ ซี ยู ควบคู่กับการฉีดยาที่หน้าท้อง เพื่อให้เลือดไหลเวียน เพราะว่าร่างกายต้องนิ่ง และยังมีอีกหลายวิธีการรักษาทางการแพทย์ด้วย ล่าสุดวันนี้ครับ พี่ณวัฒน์ก็ได้โพสต์ภาพขณะนอนรักษาตัวลงใน อินสตาแกรม ส่วนตัวพร้อมกับแคปชั่นสั้นๆว่า thanks to you all ทันทีที่มีแฟนๆเห็นโพสต์นี้ก็เข้าไปแสดงความเป็นห่วง พร้อมให้กำลังใจให้หายป่วยจากการติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เร็วๆครับ และในช่วงเวลาเดียวกันคนบันเทิงอีกหลายคนยังส่งกำลังใจช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่ๆน้องๆคนไทยในสถานการณ์ของโรคระบาดกันอย่างต่อเนื่องครับ ทั้งความร่วมมือของนักธุรกิจคนดังตันภาสกรนทีก็ร่วมมือกับเพจดังอย่างหมอแลบแพนด้าและนักแสดงสาวหมวยคนเก่งพี่ไดไดอาน่าด้วยการช่วยกันปรับปรุงตึก Wedding Plaza ทางเข้า อาร์ ซี เอ ถนนเพชรบุรีตัดใหม่ที่เคยเปิดเป็นคลินิกของคุณตันให้เป็นศูนย์พักคอยสำหรับผู้ป่วยรอเตียงฉุกเฉินประมาณ สามสิบ ห้องคาดว่าน่าจะรับผู้ป่วยได้ถึงประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบหก เตียง แล้วก็จะเร่งเปิดให้บริการทันทีในวันที่ หนึ่ง สิงหาคมต้นเดือนหน้าครับ ส่วนนักแสดงจิตอาสาอาร์ตพศุตม์ก็ได้นำชุด พี พี อี ไปมอบให้กับบุคลากรทางการแพทย์ตามโรงพยาบาลต่างๆที่ขาดแคลนเกิดถึง สี่หมื่น ชุดเลยครับ และคุณแม่สุดสวยแพทณปภาที่ควงลูกชายหัวแก้วหัวแหวนน้องเรซิ่งเนี่ยนำข้าวกล่องมีน้ำดื่มมีนมกล่อง แล้วก็ข้าวกล่องเครื่องใช้ที่จำเป็นอีกด้วยนะครับไปมอบให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบที่กักตัวอยู่ในแคมป์คนงานย่านพระรามสามด้านคุณแม่ลูกสองอย่างกระแตสุภักษรก็ได้โพสต์ภาพบรรยากาศขณะที่ตัวแทนนำข้าวสารอาหารแห้งพร้อมกับข้าว หนึ่งพัน กล่องน้ำดื่มอีก หนึ่งร้อย แพ็คก็นำไปแจกจ่ายให้กับพี่ๆน้องๆตามจุดต่างๆทั้งแคมป์คนงานก่อสร้างรามคำแหงศูนย์พักคอยผู้ป่วยวัดสะพานคลองเตยและชุมชนต่างๆในจังหวัดนนทบุรีอีกด้วยและไม่ลืมเลยล่ะครับที่จะส่งกำลังใจให้คนไทยทุกคนรวมถึงเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่มาร่วมเป็นสะพานบุญกับตัวเองในครั้งนี้ด้วยครับ ซึ่งนี่แค่เป็นส่วนเล็กๆเท่านั้นนะครับเพราะว่ายังมีคนในวงการบันเทิงอีกเยอะมากๆที่ออกมาช่วยเหลือกันในยามวิกฤตแบบนี้เรายังคงพยายามที่จะนำมาอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะครับส่วนข่าวต่อไปก็ต้องเป็นเรื่องราวที่น่าชมมากๆอีกเช่นกันเมื่อเป็นผลงานของผู้กำกับไทยมีโอกาสเข้าไปโลดแล่นในเทศกาลภาพยนตร์ชื่อดังระดับโลกอย่างเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานส์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ
Humble.
หลังสร้างความภาคภูมิใจให้กับคนไทยด้วยการสร้างสรรค์ผลงานคุณภาพเรื่อง Memoria และได้รับคัดเลือกให้เป็นหนึ่งในภาพยนตร์ที่เข้าประกวดสาย Competition ในเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานส์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่มีกำหนดเข้าฉายรอบ World Premiere ในวันพรุ่งนี้แล้วล่ะค่ะสำหรับผู้กำกับมือทองเจ้ยอภิชาติพงศ์วีระเศรษฐกุลเจ้าของรางวัลมากมายเลยนะคะทั้งรางวัลจากเทศกาลเมืองคานส์สามครั้งได้แก่รางวัล Un Chien Regarde Award จากภาพยนตร์สุดเสน่หาในปี สองพันสอง รางวัล Jury Prize จากภาพยนตร์สัตว์ประหลาดปี สองพันสี่ และรางวัลปาล์มโดจากภาพยนตร์ลุงบุญมีระลึกชาติในปี สองพันสิบ นั่นเองค่ะ ซึ่งล่าสุดนะคะผู้กำกับมากฝีมือคนดังนี้ก็ได้เผยตัวอย่างภาพยนตร์เรื่องนี้ออกมาให้ได้ชมกันเป็นครั้งแรกแล้วด้วยค่ะ โดยได้ทินดาสวินตันนักแสดงเจ้าบทบาทที่ทุกคนเนี่ยน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีจาก Doctor Strange Snowpiercer The Grand Budapest Hotel และอีกมากมายมารับบทนำค่ะ โดยเป็นการบอกเล่าเรื่องราวของหญิงสาวชาวสกอตแลนด์ที่สะดุ้งตื่นขึ้นในเช้าวันหนึ่งพร้อมกับได้ยินเสียงประหลาดบางอย่างเธอจึงตัดสินใจเดินทางไปทั่วโคลัมเบียเพื่อตามหาที่มาของเสียงเหล่านั้นซึ่งนอกจากภาพยนตร์เรื่อง Memoria นี้แล้วนะคะผลงานของเขายังได้รับคัดเลือกให้เข้าฉายในเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานส์อีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือ The Year of the Elastic Storm โปรเจกต์รวมภาพยนตร์สั้นที่ทำร่วมกับทีมงานระดับโลกทั้งเดวิดโลเวอรี่ จาฟาร์มปานาฮี ลอร่าพอยทรัส แอนโทนีเฉิน โดมิงกาโซโตเมเยอร์ และมาลิกวิทาน ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้ก็จะได้เข้าฉายในสาย Special Screening ด้วยค่ะ
และช่วงนี้ใครที่กำลังมองหากิจกรรมดีๆเอาไว้ทำในยามว่างแก้เบื่อในช่วงที่อาจจะต้อง work from home กันหรือว่าใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ที่บ้านทุกวันพุธแบบนี้เรามีหนังสือมาให้ได้แนะนำให้ได้เลือกอ่านกันเป็นประจำในช่วงนี้เลยติดตามกันกับหนังสือออกใหม่ครับ
สำหรับหนังสือเล่มแรกในวันนี้นะคะก็คือความคิดคำหนึ่งหนังสือพระราชนิพนธ์ในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยจัดพิมพ์ครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ค่ะเป็นการจัดพิมพ์รวมพระราชนิพนธ์บทกวีภาษาฝรั่งเศส สิบสี่ บทด้วยกันที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระราชนิพนธ์ระหว่างปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยสิบเก้า ต่อมาในการจัดพิมพ์ครั้งที่สองพระองค์ทรงพระราชนิพนธ์บทกวีเพิ่มอีก หก บทด้วยกันค่ะรวมทั้งหมดก็เป็น ยี่สิบบทด้วยกันนะคะจากนั้นทรงพระราชทานพระราชานุญาตให้จัดพิมพ์อีกหลายครั้งพร้อมภาพประกอบฝีพระหัตถ์และบทแปลภาษาไทยและภาษาจีนค่ะ ส่วนหนังสือเล่มต่อไปก็เป็นนวนิยายรักโรแมนติกค่ะ จากสำนักพิมพ์แจ่มใส ซึ่งเป็นผลงานการเขียนจากปลายปากกาของอันราที่มีชื่อว่าปภาวิน กับเรื่องราวชวนลุ้นสุดจิ้นของรุ่นพี่คณะสถาปัตย์คนดังของมหาวิทยาลัย ที่ให้ตายเถิดเด็กหลังห้องอย่างนางเอกนะคะ ก็ไม่กล้าเข้าไปทำความรู้จัก สิ่งที่เธอทำได้จึงเป็นเพียงแค่แอบปลื้มรุ่นพี่คนนั้นอยู่ห่างๆ แต่ใครจะไปรู้ล่ะคะว่าเมื่อเวลาผ่านไปนานหลายปี โลกกลับเหวี่ยงให้สถาปนิกหนุ่มเจ้าของบริษัทกลับเข้ามาอยู่ในชีวิตของเธออีกครั้ง และเมื่อโอกาสมาถึงแบบนี้ แน่นอนค่ะนางเอกก็ไม่อยากปล่อยให้คนที่เธอเคยแอบปลื้มต้องหลุดมืออีกต่อไป เธอจึงงัดทุกกลเม็ดหยิบยกโปรเจกต์ยักษ์ใหญ่ อย่างการรีโนเวทโรงแรมเก่าขึ้นมา เพื่อเข้าใกล้ชายหนุ่มที่หมายตานั่นเองค่ะ และดูเหมือนว่าครั้งนี้รุ่นพี่คนนั้นจะเต็มใจลงเล่นในเกมรัก ชนิดที่ว่าคาดไม่ถึงกันเลยละค่ะ ไปต่อกันด้วยหนังสือเล่มสุดท้ายของเราในสัปดาห์นี้กันดีกว่าค่ะ โดยหนังสือเล่มนี้นะคะ เป็นหนังสือที่เหมาะสำหรับคุณครูและผู้ดูแลเด็กเล็ก เด็กอนุบาล จากสำนักพิมพ์นานมีบุ๊กนั่นเองค่ะ อย่างคู่มือดูแลเด็ก สามถึงห้า ปีตามพัฒนาการ ผลงานการเขียนจากปลายปากกาของยาสึมิ คาซึโอะ หนังสือคู่มือครูที่รวบรวมวิธีการและเทคนิคการดูแลเด็กเล็ก สามถึงห้า ปีค่ะ โดยคำนึงถึงพัฒนาการเด็กในแต่ละช่วงวัยเป็นสำคัญคุณครูและผู้ดูแลเด็กเล็กสามารถนำไปปรับใช้ได้อย่างเหมาะสม อย่างเช่น เทคนิคการปรับอารมณ์เด็กอย่างรวดเร็ว เทคนิคครูกับผู้ปกครองคุยกันอย่างสนิทสนม การกระตุ้นความอยากรู้อยากเห็นของเด็กๆเป็นต้นนั่นเองค่ะ
และทั้งหมดนี้ก็เป็นข่าวศิลปวัฒนธรรมและบันเทิง เอ็น บี ที ในวันนี้นะครับสำหรับคุณผู้ชมที่อยากชมรายการย้อนหลัง หรือว่ามีข้อเสนอแนะนำมีคำติชมรายการเข้าไปพูดคุยกับเราได้เลยทางโซเชียลมีเดียช่องทางต่างๆ ทั้ง Facebook Fanpage ข่าวศิลปวัฒนธรรมและบันเทิง เอ็น บี ที หรือจะเป็น TikTok ครับ Entertain เอ็น บี ที ทู เอช ดี นะครับ ส่วนตอนนี้เวลาหมดลงแล้วต้องลากันไปก่อนกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ